สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ KAKAHO นะครับ แต่วันนี้ไม่เหมือนเดิมก็ผมเป็นตัวดำนะ ก็อันนี้ไม่ใช่ตัวหลักผมนะ ผมก็มาประเทศอะไรสักประเทศนี่แหละจำไม่ค่อยได้ ก็ประเทศที่ผม test อยู่ประจำมันปิดนะ ก็โอเคเข้าเรื่องเลย ก็คือวันนี้นะครับหลายๆคนก็อาจจะได้เห็นปกคลิปแล้วหรือเปล่านะครับ หรือว่าไม่ดูปกแล้วเข้ามาเลย ผมว่าไม่น่าใช่นะ ก็ตามนั้นแล้วครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว mod ที่ผมเคยสอนลงไปแล้ว ในคลิปที่แล้วนะครับ ที่แบบโคตรลื่นนะครับ แต่ว่าแบบผมได้ไปเอะใจเม้นต์หนึ่งอะ่ะ ก็คือมีคนเม้นว่า mod เนี่ยแรม4 i3 Gen 4อ่ะหรือว่า Gen อะไรสักอย่างนี่แหละ สามารถเล่น FiveM ได้เว้ย ซึ่งผมก็ว่ามันแบบยังไงมันดูลื่นเกินไปปะผมก็เลยจะมารีวิวกันให้ดูนะว่ามันเล่นได้จริงไหม หรือใครอยากจะลองก็ลองไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับ สอนลงแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบรีวิวเต็มๆนะครับ ว่ามันแบบอะไรเป็นยังไงลื่นแค่ไหน เดี๋ยวผมจะลองต่อยให้ดูด้วยนะครับสำหรับคนที่ถามว่าใช้ต่อยได้ไหม คลิปที่แล้วมีคนเม้นอยู่นะครับ ก็โอเคนะครับ พูดพร่ำทำเพลงกันมาเยอะแล้วก็ก่อนจะไปดูการ test mod นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ซึ่งผมก็บอกต้นคลิปนะครับ ผมไม่ confirm อะไรทั้งนั้นนะครับ ทั้งการโดนแบน แล้วก็แบบจะลื่นขึ้นไหม แล้วก็แรม4จะเล่นได้แบบจริงๆไหม ของเขาอะที่แรม4เล่นได้เขาอาจจะเล่นจอเล็กก็ได้นะ เราก็ไม่รู้นะคอมแต่ละเครื่องมันไม่เหมือนกันนะครับ ก็เอามาตัดสินไม่ได้นะว่าแบบเอ้ยเล่นได้แน่นอนนะครับ ก็เขาอาจจะเล่นจอแบบภาพไหมครับหรือเปล่านะ เล่นจอแบบจอนิดเดียวนะครับ หรือเขาอาจจะอะไรดีสักอย่างนะครับ i3 ของเขานี้อาจจะเป็นแบบมหาเทพนะเดี๋ยวเอา overclock อะไรพวกนี้มานะครับ มันไม่เหมือนกันแต่ละเครื่องนะครับ และเรื่องการโดนแบนนะครับ ผมก็ต้องบอกตรงนี้เลยนะครับว่าเสี่ยงแต่ว่ากลัวไหมก็ถามใจตัวเองดูนะครับว่าพร้อมจะโดนแบนไหมนะ แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะ ถ้าคนที่แบบอยากจะเล่นจริง ๆ หรือจะอัพคอมอยู่แล้วอะโดนแบนมันก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกเพราะว่าเดี๋ยวนี้ร้านปลดก็เยอะแยะ100เดียวเอง แล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรปลดเองก็ได้อยู่นะ เหมือนครั้งแรกอาจจะปลดได้ แล้วก็แบบเหมือนจะไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะเอาง่ายๆ ใครที่อยากจะเล่น mod นี้แล้วกลัวโดนแบนนะครับ หรือว่าคอมเพิ่งซื้อมานะครับ แต่ส่วนใหญ่คอมเพิ่งซื้อมาก็ไม่น่าจะลงนะ ก็โอเคผมบอกเกริ่นก็น่าจะพอเข้าใจกันแล้วนะครับผม ฉะนั้นนะครับ ใครที่ถามว่าโดนแบนไหม ผมตอบตรงนี้เลยนะครับว่าไม่รู้ครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยกลัวหรอก เพราะว่าครั้งแรกมัน 14 day ไง ก็ถ้าโดนก็รอแค่ 14 วันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลอง test กันเลยนะครับว่าจะลื่นขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ หรือว่าจะไม่ลื่นเลยครับ ส่วนใครที่ลงแล้วไม่ลื่นเลยก็อาจจะเป็นเพราะอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ มันไม่เหมือนกันทุกคนนะก็ยังว่าแหละ โอ้ นี่นะครับ ผมก็ได้มาชายหาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราเห็นอะไรไหมครับ นี่ครับ ลบ water นะครับ หรือว่าลบน้ำนะครับ น้ำเรานี่ก็คือแบบหายไปเลย ที่จริงตรงนี้มันจะเป็นแบบทะเลนะครับ แต่ผมให้ดูการตั้งค่าภาพนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นตั้งค่าเดิมๆของผมนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ลง setting.xml นะ นี่นะครับ อันนี้ผมปรับเป็น high นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปรับไว้ทำไม น่าจะลืมปรับกลับนะ ตั้งค่าก็ประมาณนี้นะครับ normal แล้วก็ off นะครับ อะไรปิดได้ปิดนะครับ นี่ครับการตั้งค่าของผมนะครับ ส่วนแม่น้ำถามว่าน้ำหายไปเรายังจะเล่นน้ำได้ไหมก็ตอบนะครับว่า ไม่ได้นะครับ เฮ้ย โคตรโกงคนดู เฮ้ย เกินไปไหมเนี่ยโอ้ย แต่ว่าหลอด stamina เราลดเหมือนเดิมนะ ก็คือหลอดว่ายน้ำอะหลอดอากาศอะไม่ใช่หลอด stamina ดิ หลอดอากาศเราจะลดเหมือนเดิมนะ แค่เราไม่เห็นน้ำนะครับ ใครจะใช้ก็ <laughs> รับความเสี่ยงกันเอาเองเด้อ เป็นตำรวจงงอีกวิ่งลงน้ำ ก็น้ำก็หายนะครับ สรุปได้ว่าน้ำหายนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปดูพ็อปนะครับ ว่าพ็อปจะหายไหมนะ โอเคครับ โอ้โห ชัดเจนเลยครับคุณดูวาร์ปมานี่ก็เห็นเลย ประตูหายครับผม mod นี้นะครับก็ลบพ็อปนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นตัวบ่งบอกได้ว่า อย่าเอาไปเล่น roleplay นะครับ เล่นได้แค่ เขาเรียกว่าอะไร boxing นะครับ เพราะว่าแบบ มันยังไงอะ แบบมันจกปูนไม่ได้ใช่ ถ้าเราไปเล่น roleplay นะ มันจะไม่สามารถจกปูนได้นะครับ แนะนำว่าเอาไปเล่น boxing ดีกว่านะครับ ถ้าลบพ็อปเราจะจกปูนไม่ได้นะครับ ทำงานดำไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นการรีวิว mod ประมาณนี้นะครับ ทั้งการ สรุปง่ายๆเลยก็คือลบน้ำ ลบน้ำไม่พอ ลบพ็อป พ็อปถามว่าคืออะไร พ็อปก็คือสิ่งประกอบฉากต่างๆนะครับ พวกประตู ใบไม้อะไรพวกนี้แล้วมั้ง ก็มันแปลว่าสิ่งประกอบฉากครับ อะไรหายไปก็นั่นแหละพ็อป พวกปูน เสาไฟ มงไม้ แล้วจะพูดให้มันยงให้มันยากทำไมน่ะ ก็นี่นะครับ ก็สรุปง่ายๆเลยลบพ็อปลบน้ำนะครับ โอเคสำหรับสาย boxing ที่กำลังจะรอดูอยู่ช่วงต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปต่อยให้ดูนะว่ามันจะลื่นมันจะอะไรไหมนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันโซนต่อยเลย นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้คู่ต่อยนะครับ แต่ผมจะต่อยให้ดูนะครับ ว่าแบบมันจะลื่นมันจะอะไรไหมครับ FPS ที่ทำได้นะครับ แต่ไม่รู้จะภาพจะแหลกไหมนะ เพราะว่าแบบ ผมไอ้นี่ไง นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการต่อยนะครับ นี่นะครับสาย boxing ถูกใจไหมก็ลองดูนะครับอันอาจจะไม่ลื่นเท่าที่ควรนะเพราะว่าผมอัดคลิปไปด้วยนะครับแต่ frame rate ก็140บวกนะ ใช่ครับก็ตามนี้เลยนะครับก็ลองเอาไปประกอบการตัดสินใจกันดูนะครับก็ลองดูไม่เสียหายนะ mod อะเอาจริงๆก็ไปลงกันได้นะครับคลิปลงสอนให้แล้วนะครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอ คนละ1ไลค์1ติดตามให้ด้วยนะครับส่วนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนผิดพลาดยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปละบ๊ายบาย ใครอยากได้ของก็ไปดูร้านนั้นได้ถูกดี